สวัสดีครับผม เช้านี้ก็ ออกหาเดินขายของครับผม ไปหาขายของกันมาดูกันครับผมว่า วันนี้เรามีอะไรครับผมวันนี้เรามี ยานะครับผมวิตามินเสริมนะครับผมอิโนวิก <laughs> มีปลาทูหอมปลาทูมันนะครับผม แล้วก็มีโซลาร์เซลล์มีขนมนะครับผมแล้วก็มี นี่เลย เมล็ด หิมพานต์เมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับผม แล้วก็มี ลำโพงด้วยเครื่องเสียงแล้วก็มีมุ้งดักกุ้งแล้วก็กระดาษทิชชู่ครับผม ก็ขายอยู่แค่นี้แหละครับผมแล้วก็มี ลูกสมุน ลูกสมุนไม่รู้ว่าจะไปหมดไหมนะ อย่านะเดี๋ยวจะไปฟัดกับตัวอื่นข้างหน้าไม่ได้ไม่เอานะครับผม โอเคไปเริ่มกันได้แล้ว กระดาษทิชชู่ไหมครับผม ลืมโฆษณาครับผมกระดาษทิชชู่40 บาทครับผมแพ็คละ40 บาท สวัสดีครับผมอ้าวไปไหนคมสันสวัสดีครับโอ้มาบ้านเดียว อะ เอามาแต่ออนไลน์ครับผม เฮ็ดเล่นไป เอา ตามมาตามมา ตามมาตามมาโอ้โหลูกน้อง แตกทวดๆเลย ลูกน้องเยอะเหลือเกินครับผม <laughs> ลูกค้าไม่กล้าเข้ามาแล้วครับผมลูกน้องเยอะเหลือเกินครับผม กระดาษทิชชู่ปะครับแม่กระดาษทิชชู่เด้อ ครับผม ขายถูกๆครับผมแพ็คใหญ่ๆเลย40 บาทครับผม60 บาทก็มีโอ้เลี้ยงตั๊กแตนด้วย กระดาษทิชชู่เอาไปเกียร์ตั๊กแตนก็กินอยู่ได้ไหม <laughs> ไหนเราลองเข้าไปดูตรงซอยนี้หน่อยดิว่าเป็นอย่างไรเลย นี่นะครับผมซอยนี้ เงียบกริบเลยโอ้โห7 โมงกว่าเงียบสนิทเลยหมู่บ้านใหญ่ๆขนาดนี้ กระดาษทิชชู่ด้วยครับเด้อ โอ้ยเงียบเหงาจังเลยลูกค้าหายไปไหนหมด ทำไมเงียบเหงาจังเลยอ่ะดูมีแต่ลูกน้อง ยังขายของ ได้ไม่เท่าไหร่เลยโอ้อะไรอ่ะ อะไร มีใครอยู่ไหม ว้าวมัน Amazing มากเลย ดูหัวมันสิ ไอ้ยา โอ้โห ไขว้เขวไขว้เขวมองซ้ายแลขวา เราล็อกพิกัดไปแล้ว โอ้โห โอ้โห เราก็อ่อนไหวกับสิ่งเหล่านี้ด้วยสิ โอเค ไปต่อ ตึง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  เงียบกริบ บ้านร้างเลยครับผม เงียบมาก <laughs> อันนี้คือเช้าๆนะครับผมนี่แหละบรรยากาศตาม ชนบทเรานะครับผม โอ้ ลองไปดูซอยนี้ดิ คือเรามาทำอะไร ใหม่ๆครับผมเดี๋ยวเอากล้องวิดีโอมาจับอย่างนี้ด้วย ชาวบ้านเขาก็ แตกตื่นสักหน่อยนึงเราก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายครับผมไม่ได้ถ่ายเลยตอนขายของ เพราะว่าก็ให้สิทธิ์ลูกค้าครับผม เขาไม่อยากจะออกกล้องเราก็ไม่ต้องออกไม่ต้อง ทำไม่ต้องออกแล้วเราก็มา เดินขาย ครับ ตั้งหน้าตั้งตาขาย พี่น้อง ตามโอเค ตอนนี้พ่อค้าก็ขายมาหลายที่หลายทางแล้ว ก็เดินไปก็แวะไปเป๊กไปก็ เมากลับสภาพเขาอีกแล้วครับพี่น้อง เมาแล้วเริ่มเดินขาเซแล้วเริ่มอยากจะหากลับบ้านแล้วทีนี้หาทางกลับบ้านแล้วครับผมทีนี้ โอ้โห เจอวันนี้ก็มีงานบวชอีกโอ้โหเนี่ยแวะร้านคงร้านค้าอีก ว่าจะคุยกับลูกค้าอะไรก็เป๊กเป๊กเป๊กไปเป๊กมาก็ตอนนี้ก็ลิ้นพันกันแล้วเดี๋ยวกลับบ้านอีกหน่อยเดี๋ยวพยายามเดินให้มันถึงบ้านก่อน มันเงียบมันเหงาแท้ ไปไหนหมดคนเนี่ย ลูกค้าค่อยไปไหนหมดลูกค้าค่อย ลูกค้าอยู่ไหนลูกค้าไปหมดวันนี้ลูกค้าฮะทำไม กระดาษทิชชู่นะครับเด้อกระดาษทิชชู่ไปไหนหมดลูกค้าวันนี้ กระดาษทิชชู่ป่ะครับแม่ <laughs> ไม่อยากอะ ลูกค้าไปได้หมดวันนี้ขายของไม่หมดเลยวันนี้ เครียดเลย เฮ้ยไป เรียกลูกค้ามาดิโอ้โหเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ลูกค้านะเว้ยเฮ้ยไม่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 ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เย็นๆใจเย็นๆ อืม อืม ตอนนี้ก็ เริ่มจะเซแล้วพอเซ มันเดินไม่ไหวแล้ว ลูกน้องก็ดูท่า อยากจะบวกเหลือเกินนะ อยากจะบวกเหลือเกินใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นอย่าใจเย็นอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวก โอ้โห กระดาษนะครับเด้อกระดาษทิชชู่ ไปไหนหมดลูกค้า ครับผม เอากระดาษทิชชู่ไหมครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านครับผมแต่ว่าจับภาพเวลาขายของ หลังกลับมามันโดนไหลเป๊กก็เลยเป็นสภาพแบบนี้เลย ก็เอามาดูของมาดูสินค้ากันครับผมว่าเหลือเท่าไหร่ ยา ยังเหลือเท่าเดิม6กระปุก ปลาทูก็ได้ขายอยู่1เข่ง อันนี้ก็ได้ขายอยู่3เข่ง ไม่ใช่ดิ3ถุง อันนี้ได้ขายขนมนี้ก็ได้ขายเป็น1ถุง อันนี้4แพ็คใหญ่ครับผม4แพ็คใหญ่ เหลืออยู่2แพ็คกว่าๆ2แพ็คกว่าๆแล้วก็อันอื่นก็หมดแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมมามุ้งก็ได้ขายไปอันนึงครับผมมุ้งได้ขายไปอันนึง โอเค เดี๋ยว วันนี้เอาให้มันรอดก่อนนะครับวันนี้เอาให้มันรอดก่อน ขอบคุณครับ